มึงโดนในศูนย์
แรงจัดไอ้เฟรม
ตาย
อยู่ได้อยู่ไหลไหลไหลท็อปไหล
ดูผมอยู่นะ
นี่ แข่งได้ไหม เพื่อนแข่งที่อะไรของมันอะ ไม่ไหวถ้ามัน5 ตัวเขามัน5 ตัว เอาแค่นั้นแหละเอา นี่ไง
ทาจีบายชิว
ไอ้เฟรมที่เอง stream นี่มันเป็นโปรแกรม
ใช่พี่
ไปทำไอ้นี่มาดิส่งของขวัญเต้น
โอ้โหเดี๋ยวไม่เอา อายคน
เพิ่มรายได้นะเว้ย
อายคน
ไอเลย เต้นถอนเกงให้กูดูอยู่เลยตอนนั้น
ไม่ใส่ได้เดียว
เมื่อเช้าเฟนก็มา stream อยู่นี่
ทำไมตีผมมากระตุกวะเชื่อมเน็ตอะไรเนี่ย พี่จิวได้ยินเสียงผมปะ
คุณน้อง
ทำไมเทลกูเลือดเต็มแล้ว
มาจ้าป่ะน่ะ ถ้านิดไปนะเว้ย ไป
ซานิดตัวแม่งโกง
นี่จะเจอคนเล่นซานิสออกตะโน
พอมาดิมาดิ
skill สองแล้วก็ skill ชาร์จ
Our Dragon Lane Tower is under attack.
เออเฟรมมาอยู่แทงไว้
An enemy has been defeated.
ไม่ตายหรอ
Our middle lane
ไม่ตาย
เฮ้ยทำไมวะน่ะ
tower is under attack. Dragon and Slayer have appeared. Dragon has been defeated.
An enemy has been defeated.
กูไปเตะออกว่ะ
An enemy has been defeated.
Rally!
อุ้ยรอดไงวะเนี่ยกูเฟรม
Our Slayer Lane tower is under attack.
อ่ะ อาดอนพี่
รอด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 
Beware of the brush.
แต่อยู่นะดาร์กอะเฟรม
An enemy has been defeated.
วนเขาเอาเยอะจังวะ
An ally has been defeated.
Slayer has been defeated.
เดี๋ยวกูซวยเลย
Our Dragon Lane tower is under attack.
นะ ป่าปั๊มบนหน่อย ได้ครับ
เอ้าผมโดนไอ้สูยิงสวย
An ally has been defeated.
We can turn this around.
You have defeated an enemy.
Intimidate the beasts.
An enemy has been defeated.
Sharp edge.
บ่นอะไรไว้ไอ้เหี้ย
Don't regard me as a white cub in the tiger's family. The Iron Defense Line has disappeared. Send in the ballista.
Has destroyed a tower.
อะไรพี่
รออย่างหนึ่ง
Beware of the brush.
แรงจัดไอ้เฟรม
ไม่ตาย
อยู่ได้อยู่ไหลไหลไหลครับไหล
บ่นอะไรครับแก่ฮะบ่นอะไรควายเชี่ยแก่
<laughs> ใจเย็น
We can turn this around.
ตายซะมึงแตกตายไปซะ
Your team has destroyed a tower.
Attack enemy tower.
เก็บเลือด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 
Your team has destroyed a tower.
พี่สูมีแข่งนะไอ้เฟรม
ผมรู้กี้ผมไม่ได้ออกล้างนะเนี่ยออกเปิดตามก็ได้
Dragon has been defeated.
เปลี่ยนเด็ก สูมีแข่งนะ
กูปล่อยมันตายผมยืนดูแม่ง
โดนเดี๋ยวมึงก็โดนเปิดหรอก
ผมมีล้างผมมีล้างครับ
Our Dragon Lane Tower is under attack.
An enemy has been defeated.
เฮ้ย
โอ้ยเยี่ยหัวแตก
ล้างให้ไม่ถึงวะ
Retreat!
แม่งวิ่งมาสับเลยผมก็กลัวเหมือนกันเลยเหี้ยดูเลื่อน
ที่แม่งฟิกมาตอบเลย
แม่งวิ่งมาอย่างน่ากลัว
ไม่ได้
ที่ตอนนี้
นี่มันไอตาต้าจะเล่นเทลป่ะวะ เล่นแต่เทลครับ อะไรเมนเทลเทลกลางเทลป่าเทลแครี่ อุ้ย เคแข่งใส่กูด้วย
ไอ้เหี้ยมันดูดกูลูกอีสาน
กูโดนคิตตี้ตาย
Been defeated.
กูแข่งแล้วฟิกแล้ว
มันดูดผมแล้วนะ
Retreat!
อุ้ย
You have defeated an enemy.
ตีข้ามกำแพงได้ไหม
Double kill.
เฮ้ยทำไมฝนผมจะตกแล้วเนี่ยผมจะ
คิดได้ตรงนี้ตกสองสามรอบแล้วนะ
อุ้ยอุ้ย
Shut down.
อะไรอ่ะ
Beware of the brush. We can turn this around.
ฝนแม่งตกแล้วเน็ตกูไม่ดี เลย
Our Dragon Lane Tower is under attack.
เน็ตเองเลย เน็ตพี่ไปตั้งนานแล้ว
Your team has destroyed a tower.
มีความสอนพี่ผมมา
I've been alright. I've been messing around with this girl for a minute. She just came down in the summer for a visit. We just right now in the moment, so we live it. I've been okay, I've been alright. I've been getting down with this girl for a minute. Moving all around with this girl in the living right now for the
ไหนแม่
คิดเดียวเสียร้อยได้
An enemy has been defeated.
นี่ไงสัตว์ เอากูเยอะนะมึง
I need help.
ตอนนี้ฟิกอะ
เน็ตบูดว่ะ
Have spawned.
โคตรบูด
On my way. Keep an eye on Slayer.
Rally! Go hide in the brush over there. Dark Slayer has been defeated. Attack the enemy, Grak.
เว้ยเว้ย
มือปืนมีนายเหรอ
I see radiant.
Where did you get the courage to flaunt in front of the white tiger? Hold the sharp edge.
An enemy has been defeated.
This girl for a minute. She just came down.
An ally has been defeated.
ตามวางอยู่ตามวาง
Ultimate.
เดี๋ยว
Dark Slayer has been
โอ้โหไม่ตาย
An ally has been defeated.
มึงโดนมันเปิดแล้วเหรอเฟรมไม่ตาย
ตาย
ตายดิรออะไร
Enemy has been defeated.
เลือดเด้ง
An ally has been defeated.
สวยพ่อสวยแม่เหมือนอีสัตว์
เย็นเนาะเน็ตกูเล่นไม่ไหวว่ะเขาค้าง
ถ้าเกิดมึงไม่พอใจพัดลมเองไอ้เหี้ย ยาอ่อนควาย
เอ <laughs> ไม่เถียงด้วย มันก็ไปแกล้งมันไอ้เหี้ย
Our middle lane tower is under attack.
เฮ้ยแก๊งที่อะไรของมันอะ
Onslaught.
โดนอะไรอ่ะแรงจังวะ
An enemy has been defeated.
Our Dragon Lane tower is under attack.
Your tower has been destroyed.
เป็นพี่ดี
พี่หยาน
Your team has destroyed a tower. An ally has
อยากเล่นแล้ว
Attack the enemy,
been defeated.
ตัวง
Elsu.
Your team has destroyed a tower.
ไม่มีใครก็ตายเพียงเพราะเธอรัก
Attack the enemy Nexus.
But I'm holding on to something. In my mind I know that I gotta keep on shoving. Even when I'm low, yeah, I gotta keep it coming. And I'm gone, always
Your team has destroyed a tower.
Mistakes, got a 40 ounce. If you want to count, come and get it now. Intimidate the beasts.
Slayer has not respawned. Our Slayer Lane tower is under attack.
ไอ้เหี้ยพี่ผมไม่ไหวกับซานินแล้วเนี่ย
Dark Slayer has been defeated. Dark Slayer has been summoned.
Sharp edge, get it. Roar shakes the forest.
Retreat! We can turn this around.
Enough, the cuffs left blood thin enough, I gotta go. Told you I gotta go. Running away from your drama, always put on a show. And I'm alone now, I believe now everything my friends say, even me down. Now let you back in, believe me, we're done now. Sold out, sold out. All your friends run that cold mouth. In the end, still all about everything to do with clout. I know you're always right, I'm wrong. I'm sick of
Thunder Tiger.
เดี๋ยวเราคล้องก่อนเดี๋ยวเราคล้องก่อน
We were close, you just
I've heard that the world worships young
ปล่อยนะ
มันซูมแม่นอยู่นะ
I'll cut ties with your lies.
ข้างบนอะอย่ามีล่างนะ อย่าตัวก็จับมาเลย
Your team has destroyed a tower. Double kill. Shut down. An ally has been defeated.
กดดาบใหม่ไม่ทัน
Shut down.
เสียแล้วไอ้เฟรม
Enemy double kill. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
มันยังไม่ฟิกอยู่อ่ะพี่
An ally has been defeated.
โดน step เดียวกับกูเลยกูก็แบบเนี้ยกูก็เข้าไปหามันแบบเนี้ยนี่มันขี้บ่น
สวยเหี้ยอะไรอีสัตว์บ่นเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยสวยนะไอ้ควายสกอร์มึงทำเหี้ยอะไรได้บ้างเนี่ยไอ้เหี้ยถามจริงตาอ่อนอีสัตว์เหี้ย
โดนน้องกูพูดไหม เย็นเย็นดีเฮียมึงจะไม่ให้พลาดเลยหรือไง
Trapped in a nightmare.
เหลือเกินกล้าชุบกล้าลุ้นเนี่ย
เอาแม่มึงอะปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
I'm running from things that I've done in my past. Hoping that become someone that can last. Get out of my way, I'm on the attack. Got something to say and I'm not holding back. Don't be a little bitch in my way.
Our middle lane tower is
แกวะ
เขาเรียกว่ากล้าเล่นกล้าเสี่ยงไอ้ควายมึงไม่รู้จักโง่เกินไปไงสวัสดีครับเขาเรียกว่ากล้าเล่นกล้าเสี่ยงไอ้เหี้ย
กลับมากันกูมันต้องกลับมากันกู
กูเห็นบ่นไม่พักไอ้เหี้ยบ่นตั้งแต่ต้นเกมยันท้ายเกมปัญญาอ่อนมึงเล่นสกอร์ให้มันดีก่อนเถอะผมเท่ไอ้เหี้ย
สามทางเว้ยโอ้โห
Your team has
ปล่อยเลยไม่ต้องมาเฮียเสียเวลาปล่อยเลยกูเตะหมดไม่ไหวเฮียมัน5 ตัวเขามัน5 ตัวเอาแค่นั้นแหละเอาแค่นั้นแหละระวังนะ จัด เชี่ยมาดิ โอ้ย สวย
An ally has been defeated.
ไม่ครับเล่นไม่ไหว ผมเล่นไม่ไหว ไอเฟรมเอาเรื่องอีกที
ต้องแล้วนอน
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle. Keep an eye on Slayer.
แล้ว ดูดิสกอร์ผมยัง2-6เลยเนี่ยแบกไง
Our Slayer Lane tower is under attack.
Your tower has been destroyed.
Infinite Slayer has been defeated.
The key is to show everybody, don't tell my God. How could a dignified white tiger devour the ghosts and demons? Intimidate the beasts. Ever gonna stop you. Put your mind to it, nobody will stop you. All the way to the top, never stop. Life to see it right through.
Are you inside? Sick of never feeling quite right. I'm gonna make a change this time. You better do the same
The White Tiger will never back down.
Are you just a regret? Are you always upset? Do you need to reset? Figure out what's up next.
ลาก
Trust me, take a deep breath.
เฮ้ยมันจะดึงผมพี่
ได้ป่าวะได้ปะ
เฮ้ยลองมีมาไม่บีบเล่นดิพี่
ตอนนี้ไม่อยู่ตอนนี้ไม่อยู่ ฉันไม่อยู่ทั้งคู่อ่ะ
หน่อยพี่ดึงยาน
ได้
Been
ผมไม่ไหวนะเว้ยผมดีแล้วไม่ไหวแล้ว
รีก่อนรีก่อนไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบรีไปรีไปรีไป
ดีนะเว้ยผมดีนะไม่ไหวแล้ว
Intimidate the beasts.
ไม่ไหวแล้วไอ้เจ้านั่นกูเตะ
ขำอะไรครับคนรักแมวคุณขำอะไร คุณขำอะไรครับ
Don't regard me as a white cub in the tiger's family.
จบจบจบ
จบได้เพนมาจบเพน
ดึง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 
เฮ้ยเอา
Enemy onslaught.
ไอ้อะเอ็มกูทำอะไรอ่ะ
Shut down.
ขอไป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 ปล่อยมันไป
แรงจังวะ
An ally has been defeated.
เฮ้ยเอา กูตายเลย
น่าจะไปช่วยตรงนั้น
Ally has been defeated.
พี่ผมโดนมาตาโคตรแรง
หลุด
Been defeated.
สนิท ไอ้ซานิดคิดอะไรอยู่ไอ้เหี้ยเอลสุเอากูไปได้ไงวะไม่ โอ้โหถึงจะโดนดึงอีก
Shut down.
ไป
Shut down.
ถอนตายห่า
An ally has been
ตาย
ไปไอ้เหี้ยอะไรเว็บบนดัน
อันเดียวครับ
Your tower has been destroyed.
ปล่อยเลยได้ว่าเฟรมแบบกูไม่เล่นแล้วอ่ะแบบไม่กันแล้วอ่ะให้มันดันจบเลย
อะไรของมันวะมันพิมพ์เฮี้ยนักหนาเอาดีเอาดีเอาดีพ่อมึงอะ มันเป็นโรคหรือเปล่าวะไอ้เฮี้ยเนี่ย มันเป็นโรคอะไรของมันวะ
เออเอากูไปจากตานี้ที
โอ้หน่วงวะฝนแม่งก็ตก กรุงเทพฝนมันจะตกอะไรนักหนาวะกรุงเทพเนี่ย เฮ้ยฝนตกจริง พี่ตกแล้วพี่
ตาแล้วของกูอ่ะ
เนี่ยตกเด็ด ถึงว่าน้ำท่วมหมดเลย
คนเทลงมาเทลงมาเทลงมาหน้าตู้หงหน้าตู้หงหน้าตู้หง
เขาพิมพ์อะไรวะเนี่ยปัญญาอ่อนหรืออะไรเนี่ยเต้ยสะท้อนอะไรเนี่ยไปไปไปไกลตีนไปไอ้เหี้ยพิมพ์อะไรนักหนาวะ แอนแม่งเลย แอนแม่งแบบ
ไปเฟรม
ไป พิมพ์มีเหี้ยอะไรปัญญาอ่อน
ทำไม
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
อ้า
An enemy has been defeated.
นี่ไง
Ultimate.
เทลรอดได้ไงวะ
ผมไปช่วยมันไงพี่เมื่อกี้เนี่ย ถ้าผมไปช่วยมันก็ตายห่าไปแล้ว
แขนจัด แขนจัด ตัวเอาเยอะนะ
ไม่ฝนตก
สอนเหมือนมึงไงโอ้ยมึงเป็นอะไรอะเทล เงียบเงียบเงียบดีเล่นโง่ก็แค่เงียบอะ
ยาอ่อนอีควายเหี้ยเหม็นที่ฟัง บ่นนั่นแหละเหี้ยเป็นเหี้ยไม่ได้ถามบ่นไม่พักมาพิมพ์มาตอนสุดท้ายเหี้ยคอมันไม่ได้ดีเลยใต้ตีนอ่ะ กู MVP พี่ดูดิ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยผมคือผมทำ damage เยอะเยอะกว่าพี่คอปกับพี่ติวอีกอะดู20%อะ